สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังของทาง เนทฟลิก มานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Beckett ปลายทางมรณะ เป็นหนังในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ จอห์น เดวิด วอชิงตัน รับบท Beckett และ อลิเซีย วีกันเดอร์ รับบท เอพริล สำหรับในเรื่องนะครับ Beckett และเอพริล สองคู่รักกำลังท่องเที่ยวในประเทศกรีซ ซึ่งตอนนี้ในประเทศกรีซกำลังเกิดการประท้วงครั้งใหญ่เกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมือง Beckett และเอพริลจึงตัดสินใจไปเที่ยวนอกเมืองหลวง เพราะมีการชุมนุม ทั้งสองจึงไปเที่ยวตามแหล่งธรรมชาติในชนบท ขณะที่ Beckett ขับรถเพื่อไปพักที่โรงแรมนอกเมือง เอพริลก็หลับไป ขณะที่ Beckett ขับรถอยู่นั้น เขาเกิดหลับในขึ้นมา ทำให้รถไถลลงข้างทาง และไปชนเข้าที่บ้านหลังหนึ่ง Beckett ที่ยังมีสติ ค่อยๆคลานออกมาจากรถ และเขาเห็นเด็กผู้ชายและหญิงสาวอยู่ในบ้าน แต่เขาไม่สนใจ คลานไปหาร่างของเอพริล Beckett จึงสลบไป เมื่อ Beckett ฟื้นขึ้นมา ตำรวจมาแจ้งข่าวร้ายว่า เอพริลเสียชีวิตแล้ว Beckett จึงเสียใจอย่างมาก เพราะเขาเป็นคนนำแฟนสาวไปตาย ตำรวจจึงยื่นมือถือ เพื่อมีคนที่ Beckett อยากโทรหา Beckett จึงโทรหาพ่อของเอพริล และแจ้งข่าวร้ายนี้ แล้วตัดสายไป Beckett ขอตำรวจดูศพของเอพริล แต่ตำรวจบอกว่าต้องให้ดูพรุ่งนี้ เพราะเจ้าหน้าที่กลับบ้านไปแล้ว Beckett ยังได้เล่าให้ตำรวจฟังอีกว่า เขาพบเด็กชายผมแดงกับหญิงสาวอยู่ในบ้านหลังนั้นด้วย แต่ตำรวจบอกว่าในบ้านหลังนั้นไม่มีใคร หลังจากนั้นตำรวจจึงไปส่ง Beckett มายังโรงแรม เพื่อให้เขาได้พักผ่อน ขณะที่ Beckett อยู่ในโรงแรมนั้น เขาหยิบขวดยานอนหลับขึ้นมา แล้วเดินไปยังที่เกิดเหตุ ขณะที่เขาดูรอยเลือดอยู่นั้น ทันใดนั้น ตำรวจที่เพิ่งมาส่งเขา พร้อมด้วยตำรวจสาวอีกคน ยิงมาทาง Beckett เขาตกใจอย่างมาก ถูกยิงโดนแขนไปหนึ่งนัด Beckett จึงหนีสุดชีวิต จนเขาไปหลบอยู่ที่รถบรรทุกที่จอดทิ้งไว้กลางป่า และเผลอหลับไป เมื่อ Beckett ตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงชาวบ้านพูดคุยกันนอกรถ เขาจึงขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน ชายคนหนึ่งจึงนำ Beckett ไปที่บ้านของเขา และทำแผลให้ ทันใดนั้น ตำรวจสองคนที่ยิง Beckett มาที่บ้านของชายคนดังกล่าว ชายคนดังกล่าวจึงไล่ตำรวจกลับไป แต่ตำรวจกลับมาทำร้ายร่างกาย Beckett เห็นท่าไม่ดี รีบหนีออกจากบ้านหลังดังกล่าว จนเขาวิ่งไปเจอกับชาวบ้านที่เลี้ยงผึ้ง และขอยืมมือถือโทรหาสถานทูตสหรัฐ เขาได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เขาพบเจอ แต่สถานทูตไม่สามารถหาคนมารับ Beckett ได้ Beckett จึงหาวิธีไปสถานทูตเอง โดยใช้รถไฟ เขาจึงถามชาวบ้านว่าจะไปกรุงเอเธนได้ยังไง ชาวบ้านบอกให้นั่งรถไฟสถานีใกล้ๆนี้ไป เขาจึงเดินทางโดยรถไฟ เพื่อไปยังกรุงเอเธน แต่ระหว่างทางตำรวจที่ตามล่าเขามานั่งใกล้ๆและขู่ว่าห้ามขัดขืน แบ็กเกตจึงขัดขืน แต่เขาก็ถูกตำรวจล็อกตัวไว้ ขณะที่แบ็กเกตกำลังจะถูกนำตัวออกจากรถไฟ ทันใดนั้นเขากดสัญญาณเตือน รถไฟหยุดกระทันหัน ตำรวจที่จะชักปืนเพื่อยิง แบ็กเกตจึงยื้อปืน จนยิงไปที่เท้าของตำรวจ แบ็กเกตจึงรีบหนีลงจากรถไฟ เขาหนีไปในเมือง จนพบกับโปสเตอร์ติดรูปเด็กชายผมแดง เขาจึงถามนักเคลื่อนไหวที่ติดป้ายว่า เด็กชายคนนี้คือใคร นักเคลื่อนไหวชื่อว่า เอเลนี และเลนา บอกว่า เด็กคนนี้คือหลานของคาราส นักการเมืองของกรีซที่ถูกลักพาตัวไป เขาจึงบอกว่า เขาเคยเจอเด็กชายคนดังกล่าว แต่ตอนนี้เขาถูกตำรวจตามล่าตัว ให้ช่วยเขาหน่อย เอเลนีและเลนาจึงบอกให้แบ็กเกตไปหลบท้ายรถ ทั้งสองจึงขับรถไป เพื่อนำแบ็กเกตไปยังสถานทูต เมื่อใกล้ถึงกรุงเอเธน พบด่านตำรวจ แบ็กเกตจึงกล่าวขอบคุณทั้งสอง และลงจากรถไป แบ็กเกตไปซื้อตั๋วรถไฟ เพื่อไปยังสถานีที่ใกล้สถานทูตให้มากที่สุด เขาจึงนั่งรถไฟไป เมื่อถึงสถานีปลายทาง เขาจึงเดินไปตามทาง แต่เขาก็ถูกตำรวจนอกเครื่องแบบเข้าทำร้ายร่างกาย แต่แบ็กเกตก็สามารถหนีออกมาได้ จนได้ชาวบ้านช่วยเขาไว้ และนำตัวมายังสถานทูต แบ็กเกตเข้ามาในสถานทูต และได้พบกับเจ้าหน้าที่คนหนึ่งชื่อ ไทนัน ไทนันบอกว่าร่างของเอพริลถูกส่งมาที่สถานทูตแล้ว จะไปดูก่อนไหม แบ็กเกตจึงไปดูร่างของแฟนสาวของเขา หลังจากดูเสร็จแล้ว ไทนันนำตัวแบ็กเกตมาสอบถามเรื่องราวทั้งหมด แบ็กเกตจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เขาพบเจอมา ไทนันจึงบอกว่าเรื่องเด็กชายผมแดงนั้นไม่เป็นความจริงหรอก และไทนันยังบอกอีกว่า เขาจะพาแบ็กเกตไปพบกับตำรวจที่ไว้ใจได้ เพื่อนำตัวไปไว้ที่ปลอดภัย ไทนันจึงขับรถพาแบ็กเกตออกไป ระหว่างทาง แบ็กเกตถามว่าทำไมมาไกลขนาดนี้ แต่ไทนันไม่ตอบอะไร เมื่อถึงโรงเก็บซากรถ ไทนันคว้าเครื่องช็อตไฟฟ้าออกมา แต่แบ็กเกตไหวตัวทัน สู้กลับ จนทำให้ไทนันสลบไป แบ็กเกตจึงนึกขึ้นได้ว่า เอเลนีและเลน่าจะไปอาคารที่มีรูปมือ เมื่อแบ็กเกตเข้าไปในอาคารหลังดังกล่าว เขาก็เจอกับเอเลนีและเลน่า เขารีบบอกให้ทั้งสองหนีไป เพราะสถานทูตก็ไม่ช่วยเขา เธอยังบอกให้แบ็กเกตหนีไปทางข้างหลัง แบ็กเกตจึงหนีการตามล่าของไทนันและพวก จนแบ็กเกตหนีไปท่ามกลางการชุมนุมของคาราส แบ็กเกตเห็นโรงแรมที่เขาพักกับเอพริล เขาจึงเข้าไปในโรงแรมดังกล่าว จนไทนันมาเจอกับแบ็กเกตเข้า ไทนันจึงยกปืนเพื่อจะยิง แต่เขาก็รับมือถือสายหนึ่ง ขณะที่จะวางสายนั้น แบ็กเกตหยิบแท่งเหล็กขึ้นมา ฟาดไปที่ไทนัน จนไทนันสู้ไม่ไหว เขาจึงถามไทนันว่าทำไมต้องตามล่าเขา ไทนันจึงตอบว่า เพราะคารัสโกงเงินจากพ่อ จนต้องจับหลานชายไว้ แบ็กเกตจึงฟาดไทนันจนสลบไป หลังจากนั้นแบ็กเกตหนีท่ามกลางผู้ชุมนุม ซึ่งตอนนั้นคารัสถูกยิงทำให้เกิดเหตุชุลมุนขึ้น แบ็กเกตเห็นตำรวจสาวที่ตามล่าเขาตอนต้นเรื่อง เขาจึงสะกดรอยตามไป จนไปเจอกับตำรวจสาวและตำรวจที่ตามล่าเขา แบ็กเกตจึงยิงไปที่ตำรวจสาว แต่ตำรวจชายไหวตัวทัน ขับรถหนี ซึ่งตอนนั้นเอเลนีตามแบ็กเกตมาด้วย เธอถามว่าเกิดอะไรขึ้น แบ็กเกตตอบว่า เขาต้องตามรถคันนั้นไป แบ็กเกตรีบวิ่งไล่ตาม จนตำรวจชายขับรถไปชนรถคันอื่น และสลบไป แบ็กเกตตามมาติดๆแล้วบอกเอลินีว่าให้เปิดท้ายรถ ทำให้พบกับหลานชายของคาราส หลังจากนั้นแบ็กเกตจึงได้รับความช่วยเหลือจากเอลินีและเอเลนา จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับความรู้สึกหลังรับชมในเรื่องสนุกมากครับ และฉากการประท้วงทำได้สมจริงดีครับ ใครชอบหนังดราม่าแต่มีแอคชั่นบ้าง ลองชมเรื่องนี้ดูครับ หนังสนุกมากๆสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ